วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Grow Garden และวันนี้ผมจะไปปีนต้นถั่ว อ่าฟังไม่ผิดผมปีนต้นถั่ว แต่ ถ้าพวกคุณดูจบ ให้พิมพ์คอมเมนต์ว่าดูจบและ ก็ พิมพ์ชื่อ ไอ ดี Roblox ไปเรื่อยๆล่ะ และผมจะ นี่ จะสุ่มแจกไอ้นี่ บนปลาช่อนเอ้ยไม่ใช่ เนี่ยเนี่ย เนี่ยและมูลค่ามันเนี่ยสูงมากเลยนะ เนี่ยผมให้ดูเลย คลิปเนี้ยผม และผมปีนต้นถั่วสำเร็จนี่มูลค่ามันประมาณนี้ สองแสนล้านเห็นไหม ถึงผมจะไม่บนแล้วซ้ำก็ตามแต่
ผมใช้ Robux ไปขโมยมาทำไมอ่ะทำไมอ่ะเออ
พิมพ์ชื่อ ไอ ดี Roblox แล้วก็เออ ผมต้องทำให้สำเร็จภายในเวลาสองนาทีแล้วนี่ อันนี้เจ็ดสิบ แล้วมันต้องสูงเก้าร้อยใช่ไหม ผมก็ต้อง หาไอ้ผลที่มันราคา เอ้ยผมก็ต้องไปหาผลที่มันราคาดีๆ หรือว่า เอือเอือไม่ถึง อือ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 ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยนั่น เห็นไหมปีนสตอกแลนติกมูลลิฟ น่าจะช่วยได้ ผมก็ต้องไปปีนต้นถั่วนั่นน่ะ เอ้ยเวลาต้องภายในห้านาทีเท่านั้น ถ้าผมทำไม่สำเร็จ ผมต้องลบต้นถั่วหนึ่งต้น มาใส่ยังไงก่อน เนี่ยปัญหาเนี่ยมาใส่ยังไงผมใส่ไม่เป็น โลโก้บีสต็อก ใส่ไม่ได้อะใส่ไม่เป็นเลย หัว power plant เดี๋ยวผมเอานี่ขายก่อน แต่ยังไงอะมันก็ไม่มีทางสำเร็จแล้ว ไข่ อืม ผมเนี่ยมีเงินประมาณสี่พันล้าน ผมต้องตัด ตัวเฮ้ย หาก้อนเมฆหน่อย อยากขึ้นไป มากมาก ส่วนผมก็ใหญ่ และ ผมต้องทำ challenge นี้มาสำเร็จ ที่ผมรู้ หา flower seed อะ คอนทิลิป มันโตใช้เวลามันโตนะ โตโตเร็วกว่าแครอทอีกไอเนี่ย เฮ้ไป Orange tulip มาดูกันว่ามันจะให้นี่ได้ไหม อืมเอาไป อ่ามันก็โตแล้ว ก็คือ flower plant ยังต้องการอยู่ได้ เดี๋ยวผมไปปลูกมันเยอะๆกว่าไอ้ orange tulip เนี่ย ผมยังปีนไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ย ว้ายติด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 ช่วยด้วยช่วยด้วย เออ อืมอืม อ๋อนี่ orange tulip โอเค เฮ้ยนั่นผลติดสถานะอะไรนั่นน่ะ มาดูซิไม่ติดเลย ตั้งแต่เกิดแล้ว จะเก็บอันนี้ไหม แล้วผมก็เดินไปให้มันเลยอ่ามา restock ไอ้ผลนั้นไม่จำเป็น ผมต้องเอาไป ต้องไปซื้อเออบาง ไอ้นั้นก่อนเฮ้ยมันจะห้านาทีแล้วอะ ผมไม่อยากไปต้นถั่ว ผมไม่รู้ เอาเป็นว่าเราต้อง ห้านาทีแล้วไม่ทันแน่ๆ โอ้ย แล้วไม่เราก็ สามารถยื้อได้ ถ้าปูยืนถ้าปูเขาอย่างนี้ถ้าปูขโมยเงินได้ เราก็สามารถเอา สามารถทำเวลาได้ ตอนนี้ปูมันขโมยมาแล้ว เราก็ต้องยื้อเวลาเป็นเจ็ดนาทีไง อ้าว อืมไม่กัน flower ห้าร้อยแล้วเหรอ มีขบวน คือสน แต่ผมคือผมขายไอ้นั่นไปแล้วอะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม Orange tulip มา ขึ้นอยู่กับมูลค่าของ Orange tulip ยิ่งแพงยิ่งดี แต่มันจะเจ็ดนาทีแล้ว พูดอีกนาทีเดียว โอเค จะทันปะเนี่ย เอาไป ดอกไม้เนี่ย อ้าวไอ้นี่มัน orange tulip ไม่ใช่เหรอ ดอกไม้นี่ เอาเนี่ย โอเค มันไม่มีทางสำเร็จได้หรอก อืมกันดอกไม้อ่ะ โอเคจบแล้ว challenge นี้ challenge นี้ไม่มีทางสำเร็จ โอเคมันเลยแล้ว โอเค งั้นเอาเป็นว่าถ้าใครดูจบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ว่าดูจบแล้วก็พิมพ์ชื่อ Roblox ไว้ด้วย ผมก็จะสุ่มแจกไอ้ไอ้นี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ ไอ้นี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน โอเคนะสวัสดีครับบาย